สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร DIY by ครูบอลนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้ดอแม็กนะครับการใช้ดอแม็กนะครับก็จะมีวิธีการใช้ที่ ยุ่งยากนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็น ในด้านหลังเนี่ยบอกว่าต้องใช้อัตราสองร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับบางทีดอแม็กนะครับใช้ในช่วงฤดูที่ไม่เหมือนกันคืออัตราส่วนใช้น้อยใช้มากนะครับในการป้ายตาองุ่นเนี่ยดอแม็กก็เลยมีความสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ องุ่นจะแตกตาพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันดอแม็กเป็นตัวสำคัญนะครับที่จะทำให้องุ่นเนี่ยแตกตาพร้อมกันนะครับซึ่งในฤดูแต่ละฤดูที่เราจะพรวนองุ่นเนี่ยเราจะใช้ดอแม็กที่แตกต่างกันนะครับผมก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับการใช้ดอแม็กด้วยนะครับที่ผมเคยเกริ่นว่าดอแม็กนะครับถ้าเราเปิดฝาแล้วเนี่ย สมมติเรา ซื้อมาจำนวนเยอะๆนะครับ ซื้อมาแบบเนี้ยขวดละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทหรือเจ็ดร้อยเก้าสิบ เรามีองุ่นแค่สิบต้นนะครับสิบต้นเนี่ยก็คือน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับการใช้ดอแม็กขนาดขวดเท่านี้ เราใช้สิบต้นเราซื้อดอแม็กมาขวดหนึ่งเลยนะครับถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับให้ไปแบ่งซื้อนะครับหรือซื้อแบบเขาขายแบ่งหนึ่งร้อยซีซีสองร้อยซีซีแบบที่ผมแบ่งขายนะครับทำไมล่ะที่ผมบอกว่าทำไมครูบอลถึงต้อง แบ่งขาย ทำไมต้องไม่ซื้อเป็นขวดเลยล่ะเออ จะอยากขายของหรือเปล่าอันนี้ไม่จริงนะครับซึ่งดอแม็กเนี่ย เอ่อ เมื่อเขาเปิดฝาแล้วถ้าเขาอยู่ในฝาแบบเนี้ยตั้งแต่มานะครับจะไม่เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับไม่เป็นปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าเมื่อเปิดฝาใช้แล้วนะครับสิบต้นเนี่ยเราใช้ดอแม็กถ้าพ่นจริงๆใช้แค่เอ่อร้อยซีซีนะครับกับน้ำสิบลิตรเนี่ยเหลือๆเลยนะครับแต่ถ้าทีเนี้ยเราใช้ไป ร้อยซีซีจะเหลืออีกเอ่อเก้าร้อยซีซีนะครับลิตรหนึ่งนะครับเหลืออีกเก้าร้อยซีซีมันจะแข็งมันจะจับก้อนนะครับเนี่ยผมจะให้ดูว่าเอ่อที่ผมทิ้งทิ้งไว้เนี่ยแค่เดือนสองเดือนเนี่ย ที่เหลือนะครับมันจะเป็นก้อนมันใช้ไม่ได้มันไม่สามารถไปละลายในน้ำได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นก้อนเห็นไหมครับเนี่ยเป็นก้อนจับอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับนี่ แบบนี้นะครับอันนี้ขวดหนึ่งเพิ่งซื้อมาใหม่นะแล้วก็ แบ่งขายแล้วนะครับแบ่งขาย ก็ยังจับก้อนแล้วนะครับไม่ใช่ว่าผมโกหกว่าโอ้ครูบอลอยากขายแต่ของอยากแบ่งขายนะดูนี่ครับ เนี่ย เนี่ย ผมเอามีดเฉือนนะครับดูนะครับ นี่เลยเป็นก้อนอย่างนี้เลยก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปลูกน้อยนะครับแนะนำให้ เอ่อซื้อแบบแบ่งขายจะดีกว่านะครับคุ้มนะครับแล้วก็ไม่เสียเงินฟรีนะครับบางคนนะครับซื้อกับผมไปเนี่ยอันเนี้ยซื้อกับผมไปนะครับ เอ่อเพิ่งทักมาที่ก่อนบอกว่าอ่าครูบอลคะเอ่อทำไมสารตัวเนี้ยมันแข็งแล้วมันใช้ไม่ได้คะผมก็บอกแล้วว่าถ้าซื้อไปแล้วต้องรีบใช้เลยนะครับคนที่เพิ่งปลูกนะครับแล้วจะขอซื้อไว้ก่อนอย่านะครับถ้าคุณจะปรุงอีกสัก สองสาม วันเนี่ยสั่งกับผมผมก็จะส่งให้แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับอย่าไปซื้อเก็บไว้นะครับไม่ดีนะครับ นี่คือดอแม็กนะครับทีนี้ พูดถึงถ้าเราไม่ใช้ดอแม็กได้ไหมนะครับบางคนถามว่าใช้ดอแม็กกับไม่ใช้ดอแม็กเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ถ้าใช้ดอแม็กนะครับองุ่นนะครับเมื่อเราพรุนพร้อมกันเนี่ยนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในในเอ่ออีกสักสิบนาทีข้างหน้านะครับต่อจากคลิปนี้เลย เอ่อดอแม็กนะครับเมื่อเราใช้ พร้อมกันนะครับพ่นพร้อมกัน นะครับ องุ่นเนี่ยจะออกดอกพร้อมกัน จะบานพร้อมกัน จะสุกพร้อมกันนะครับการเก็บผลผลิตจะได้เก็บคราเดียวหรือถ้าใครเปิดปลูกเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ย ก็สามารถเปิดสวน ได้เลยนะครับเปิดสวนอ่ะกำหนดวันได้เลยว่าเปิดสวนวันนี้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ใช้ดอแม็กเลยนะครับถามว่าองุ่นแตกตาไหมแตกออกดอกไหมออกนะครับออกเหมือนกันแต่ว่า เอ่อการแตกตาของเขาเนี่ยจะไม่พร้อมกันนะครับทำไมล่ะก็เพราะว่าสารชนิดนี้มันทำหน้าที่เอ่อ ไปย่อยสลายกาบของตาองุ่นนะครับให้มันพร้อมกันเมื่อมันไม่ใช้สารเนี่ย เอ่อตาองุ่นนะครับบางตาตาแก่บางตาตายังอ่อนอ่อนหมายความว่าแบบยังไม่ได้สีน้ำตาลซะทีเดียวนะครับ ก็จะแตกช้าหรือตาแก่ที่แก่มากๆก็ไม่แตกเลยนะครับทำให้บางกิ่งเอ่อบางช่อบางตาเนี่ยไม่แตกถ้าแตกสมมติบางเอ่อบางกิ่ง อ่าแตก อาทิตย์หนึ่งแตกบางกิ่งเอ่อไปอีกสักสองอาทิตย์ถึงจะแตกก็มีหรือบางกิ่งไปสักสามอาทิตย์แตกก็มีพอมันเกิดเอ่อการแตกช่อที่ไม่พร้อมกันนะครับอาทิตย์แรก อ่าช่อดอกพุ่ง อาทิตย์ที่สอง เอ่อ ช่อดอกบาน อ่าอาทิตย์ที่สามช่อดอกเนี่ยเป็นลูกแล้วนะเมื่อมันไม่พร้อมกันเนี่ยการจัดการเพี้ยไฟทีเนี้ยนะครับสมมติว่า เอ่ออันนี้ยังเป็นช่อดอกอยู่เลยอันนี้เป็นไข่ปลาอันนี้เพิ่งจะถอดหมวกอันนี้เป็นลูกเท่าเหรียญห้าสิบตังค์นะครับการจะพ่นดอแม็กพ่นยาเชื้อราเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพ่นดอแม็กครับพ่นพวกเชื้อราการเพี้ยไฟเนี่ยมันจะทำให้องุ่นเนี่ยดอกเสียนะครับหรือการใช้จิ๊บเนี่ยจะไม่พร้อมกัน ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องพ่นดอแม็กนะครับจะต้องพ่นดอแม็กนะครับในความเป็นจริงแล้วคุณต้องพ่นดอแม็กถ้าไม่พ่นในการยืดช่อใช้จิ๊บนะครับมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะองุ่นมันต้องถ้าจะยืดถ้าจะพ่นทั้งแผงก็ต้อง ใช้จิ๊บพ่นดอกที่มันมีขนาดที่เท่ากันนะครับไม่ใช่อันนึงบานอันนึงยังไม่บานเนี่ย ก็เป็นปัญหาแล้วนะครับไม่สามารถใช้จิ๊บได้นอกจากคุณจุ่มจิ๊บเป็นระยะแล้วต้องจำให้ได้ว่าจิ๊บตรงไหนช่อไหนที่จุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับดอแม็กจึงมีความสำคัญมากๆนะครับในการพ่นให้องุ่นเนี่ยแตกตาพร้อมกันนะครับทีเนี้ยผมจะเอากล้องเนี่ย ไปด้านหลังนะครับ มาสอนด้านหลังเลยนะครับไปจี้เลยว่าเอ้าแล้วควรจะพ่นหรือทาดีนะครับดอแม็กนะครับมีหน้าที่บอกแล้วว่า ช่วยให้องุ่นออกพร้อมกันแต่แต่แต่นะครับเออเราจะพ่นหรือจะป้ายดีล่ะนะครับบางคนถาม พ่นหรือป้ายดีนะครับอันนี้ผมมีคำตอบให้เลยนะครับถ้าเป็นสวนใหญ่ๆเลยมีสิบโรงเรือนยี่สิบโรงเรือนนะครับปลูกเชิงพาณิชย์นะครับเชิงพาณิชย์เลยหรือว่าปลูกแบบท่องเที่ยวไม่ได้จัดกิ่งก้านที่แบบเป็นรูปแบบนะครับจัดอาจจะเป็นแบบดาวกระจายที่ไม่สามารถที่จะไปกำหนดว่าต้องป้ายป้ายตัวไหนนะครับก็สามารถพ่นได้แต่ถ้าคุณมีทั้งสิบต้นนะครับสิบต้น ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยป้ายนะครับใช้พู่กันเนี่ยป้ายกับดอแม็กเลยเนี่ยป้ายผสมน้ำแล้วก็ป้ายทำไมถึงอยากให้ป้ายนะครับเดี๋ยว ผมมีคำตอบให้นะครับว่าทำไมถึงต้องป้ายเพราะดอแม็กเป็นส่วนสำคัญที่จะกำหนดได้ว่าตาไหนจะต้องแตกตาไหนไม่ควรแตกนะครับ ในการพ่นองุ่นผมบอกแล้วว่า ร้อนฝนยาวหนาวสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราพ่นเลยทุกตาที่ เราเหลือไว้มันจะแตกหมดเลยถูกไหมครับทุกตามันจะแตกหมดเลยทีเนี้ย ผมจะพาไปทำความเข้าใจที่ผมแปะไว้ตรงผนังนะครับผมตัดกิ่งมาเพื่อคลิปนี้เลยนะครับตัดกิ่งของเอ่ออนุต้ามานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันทำความเข้าใจแบบชัดๆแจ่มๆกันเลยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับอ่าสมมตินี่คือเอ่อกิ่งองุ่นครับกิ่งองุ่นนี่คืออาร์มเขานะครับนี่คืออาร์มอันนี้คือกิ่งที่เราจะเอาผลผลิตนะผมจะมียาวมา แล้วก็ยาวแล้วก็สั้นแล้วก็หยับยาวเลยนะครับทีนี้อ่า บอกกันเลยนะครับว่า หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวให้ตัดกิ่งสั้นแบบนี้ให้เหลือสัก สองถึงสาม ตานะครับกิ่งสั้นก็คือตาที่หนึ่งตาที่สองตาที่สามแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับให้ทุกท่านครับเอากิ่งไว้สักประมาณถึงสิบห้าตาก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆจนถึงสิบห้าตานะครับสิบห้านะครับหรือประมาณสักสิบสามตานะครับให้เก็บไว้ยาวๆเลยนะครับนี่ยาวพูดง่ายๆว่า ฝน ฤดูร้อนฤดูฝนเนี่ยเก็บไว้ยาวๆครับ ตัดตาที่สิบถึงตาที่สิบสามนะครับตัดนะครับคำว่าตัดคือนับตาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ตัดตัดไปเลยนะครับองุ่นนะครับ หน้าร้อนเขาจะไปสะสมอาหารที่ตาที่สิบถึงสิบสามคือไปปลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของคนปลูกองุ่นมือใหม่เนี่ย ก็คือว่าไม่รู้ว่าจะตัดตาไหนดีบางคนก็ตัดครึ่งๆกลางอาจจะตัดตาที่ห้านะครับตาที่ห้าแต่ว่าอา อาหารที่มันสะสมที่ตามันไปสะสมอยู่ที่ตาที่สิบนะครับทำให้พอพรุนออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มีดอกนะครับมันไม่มีดอกนะครับ ก็เลยเป็นปัญหานะครับอาจจะบางกิ่งเนี่ยอาจจะมีดอกบ้าง แต่อาจจะไม่เจอดอกเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหน้าร้อนกับหน้าฝนผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย ตัดตาที่สิบถึงตาที่สิบสามนะครับ แล้วก็ดอแม็กอยากให้ป้ายเอานะครับอยากให้ใช้พู่กันเนี่ย จุ่มลงไปแล้วก็ป้ายตาที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสักสี่ตานะครับป้ายตาที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสักสี่ตา ไม่ต้องป้ายตาที่หนึ่งตาที่สองตาที่สามนะครับตาที่สี่หรือถ้าทุกท่านพ่นเนี่ยมันก็จะแตกหมดเลยครับบางอันก็แตกบางอันก็ไม่แตกสมมติว่า ตาที่สิบถึงสิบสามไม่แตกนะครับไปแตกตาที่หกตาที่เจ็ดทำให้องุ่นไม่มีดอกนะครับเนี่ยทำให้กิ่งเนี่ยไม่มีดอกนะครับมันก็เลยเป็นปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝนยาวหนาวสั้นทุกท่านจำให้ดีนะครับฝนยาวหนาวสั้นนะครับหน้าหนาวคือเดือนไหนบ้างล่ะหน้าหนาวก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงเดือนกุมภาเนี่ยให้ตัดตาที่หนึ่งตาที่สองตาที่สามแต่ถ้านอกนั้นนะครับหลังจากนั้นเลยนะครับตั้งแต่เดือนเอ่อมีนา ไปจนถึงกันยานะครับให้ทุกท่านเนี่ย ตัดแต่งกิ่งยาวนะครับผมเออแล้วมันทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะทีนี้นะครับ จะเล่าให้ฟัง เมื่อนะครับ การปลูกองุ่นเนี่ย สมมตินะครับที่ผมแนะนำให้ปลูกเดือนธันวาถึงเดือนมกราถึงเดือนเอ่อกุมภามีนาหน้าร้อนเนี่ย เมื่อเราปลูกเดือนธันวาถึงมีนาครับเรากำหนดพรุนมันจะไปอยู่ประมาณเดือนสิงหาคมครับคำว่าสิงหาคมก็คือ เอ่อฝนยาวใช่ไหมครับหน้าฝนยาวพอเราตัดตาที่สิบอ่ะสมมติเราตัดตาที่สิบนะครับมันแตกช่อเราเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะสะสมอาหารนะครับต่อสมมติเราตัดเดือนสิงหาสิงหา เริ่มเริ่มออกดอกนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยพฤศจิกาเราจะเก็บผลผลิตไม่ก็ประมาณสักต้นธันวานะครับก็จะเป็นช่วง หน้าหนาวถูกไหมครับเราก็สะสมอาหารอีกสักเดือนนึงนะครับไปสัก สิ้นปีนะครับ สิ้นปีนะครับสิ้นปีกิ่งที่มันให้ผลผลิตแล้วนะครับมันจะเป็นช่อไปใช่ไหมครับมันจะเป็นกิ่งใหม่ถูกไหมถ้าสังเกตมันจะแตกตาไปพร้อมดอกแล้วจะมีกิ่งใหม่ยาวไปเรื่อยๆเลยตอนนี้นะครับ ผมก็เลยแนะนำที่ผมบอกว่าฝนยาวหนาวสั้น นะครับหลังจากนั้นที่เราเก็บผลผลิตในเดือน สิงหาที่เราพุนนะครับเสร็จในเดือนธันวา มันจะก็จะเข้าหน้าหนาวพอดีถูกไหมครับทีนี้เราก็สะสมอาหารนะแปด แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ศูนย์ ห้า สอง สามสิบ ซีนะครับสักเดือนหนึ่งหลังจากนั้นเรางดน้ำในหน้าหนาวเนี่ยกิ่งตรงเนี้ยที่เราได้ผลผลิตนะครับเนี่ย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 ที่ได้ผลผลิตไปแล้วเนี่ย เราก็จะตัดตาที่ หนึ่ง ตาที่สองตาที่สามนี่มันจะเหลืออยู่สามตาทีเนี้ยให้ตัดเหนือตาข้อตาข้อที่สามนะครับเนี่ยไอ้ส่วนตรงเนี้ยก็จะทิ้งไปเลยนะเพราะอะไรเพราะเราเก็บผลผลิตไปแล้วถูกไหมครับเราก็จะมาเริ่มใหม่ตรงนี้ทีเนี้ยพอมันเหลือตาหนึ่งสองสามพอแตกออกมาเนี่ย หน้าหนาวที่ผมบอกว่ามันสะสมที่ตาที่หนึ่ง สอง สามมันก็จะออกกิ่งออกมาพร้อมช่อดอกอยู่ตาที่สอง สามก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยมันก็จะลงตัวเลยถูกไหมครับมันลงตัวเลยเพราะอ่าเราปลูกไปสิงหาเราตัดตาที่สิบพอไปเเก็บผลผลิตเสร็จเราสะสมอาหารมันเข้าหน้าหนาวพอดีเราตัดตาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ มันก็จะออกสองกิ่งตรงนี้ถูกไหมครับอาจจะเป็นสามก็ได้นะครับอาจจะเป็นสามเราก็จะได้ช่อประมาณสักสองช่ออยู่ตรงนี้นะครับอย่างละช่อตาละช่อถูกไหมครับนี่ มันก็เลยเอ่อลงตัวเลยนะครับหน้าหนาวเราก็ตัดนี่เลยแล้วก็เราก็จะได้เอ่อผลผลิตรอบใหม่ก็จะไปสุกประมาณสักเดือนเอ่อเมษานะครับพอเดือนเมษาเนี่ยพอกิ่งมันออกมาถูกไหมครับพอกิ่งมันออกมานิดนึง สอง สามนะครับช่วงเดือนเมษาใครนะครับอยากจะ เอ่อสะสมอาหาร ทำผลผลิตต่อเลยก็ได้แต่แต่ส่วนมากช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะพักกิ่งนะครับก็เดือนสักเดือน เมษาเราเก็บผลผลิตเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยตัดสั้นเหลือแค่ตาเดียวนะครับองุ่นนะครับอย่าไปปล่อยให้มันยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆที่ผมบอกนะครับจะไปปล่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดตาที่หนึ่งนะครับหลังจากเก็บผลผลิตรอบที่สองนะครับให้ตัดอยู่เหนือตาที่หนึ่งให้มันแตกนะครับตาที่หนึ่งให้มันแตกหลังจากนั้นมันอาจจะแตกมากิ่งสองกิ่งมันจะเพิ่มกิ่งละนะครับปีต่อไปมันก็จะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับเคล็ดลับนี้เลยก็คือเคล็ดลับที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าฝนยาวหนาวสั้นฝนเพื่อไปพุนตาที่สิบพอพุนเสร็จได้ผลผลผลิตเสร็จนะครับเราก็มาหน้าหนาวตัดตาที่สามเหนือตาที่สามนะครับเราก็จะได้ผลผลิตรอบที่สองนะครับมันก็จะเข้าแก๊ปเลย นะครับว่า องุ่นปลูกปีหนึ่งได้สองครั้งแล้วไม่เข้ากับฝนยาวหนาวสั้นทีนี้อัตราการใช้ดอแม็กนะครับหน้าร้อนหน้าฝนให้ใช้ สมมติหนึ่งร้อยซีซีให้ผสมกับน้ำสิบลิตรนะครับ อันนี้คือหน้าร้อนหน้าฝนนะครับแต่ถ้าหน้าหนาวให้เพิ่มไปหนึ่งเท่านะครับดอแม็กหนึ่งเท่าก็คือดอแม็กสองร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับ เนาะอยากให้ป้ายเอานะครับอยากให้ป้ายใครปลูกน้อยอยากให้ป้ายมันจะเป็นองุ่นที่เป็นสวนองุ่นที่มีการจัดการที่แบบว่าได้คุณภาพเราจัดการแบบมีคุณภาพพูดง่ายๆนะครับเราเอาเฉพาะแตกให้มันแตกตาที่สิบถึงสิบสามพอหน้าหนาวเราให้ตาแตกตาที่สองกับตาที่สามอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการจัดการองุ่นที่ถูกรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าอย่าตัดกิ่งมั่วพูดง่ายๆไม่รู้ล่ะนะฝนยาวหนาวสั้นฉันตัดมั่วไปหมดนะครับทีนี้มันก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับเพราะฉะนั้นดอแม็กเลยมีความสำคัญมากๆนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยใช้ดอแม็กนะครับ หาซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับผมหรืออยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถมาซื้อกับผมได้นะครับผมมีแบ่งขายราคาถูกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับใครมีข้อสงสัยอีกมาสอบถามได้นะครับฝนยาวหนาวสั้นจำไว้ให้ดีนะครับฝนยาวหนาวสั้นขอบคุณครับ ก็นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่และมือเก่าที่อาจจะเอ๊ยังไม่รู้เคล็ดลับตัวนี้นะครับก็นำไปใช้ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในการทำคลิปต่อๆไปนะครับในคลิปหน้านะครับก็ จะพูดถึงนะครับ ควรการปลูกองุ่น ในช่วงไหนดีนะครับถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่เดือนธันวาถึงเดือนมีนาเนี่ยคือช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะครับและการพรุนกิ่งองุ่น ควรทำช่วงไหนนะครับมันก็จะเป็นปีแรกได้หนึ่งครั้งหลังจากนั้นนะครับปีถัดไปก็จะเป็นได้สองครั้งสองครั้งไปเรื่อยๆนะครับก็จะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็วิธีการจัดการในการดูแล องุ่นในช่วงเดือนที่สมควรปลูกไปถึงได้ผลผลิตนะครับก็ขอขอจบ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ